น้องซีได้อะไรมาคะวันนี้
ได้บ๊อบบี้
ไหนโชว์ซิคะ Pop It
นี่
Pop It เล่นยังไงคะ
กด
เล่นยังไงเล่น Pop It ให้ดูสิคะ
กด
อ้าว ถอดหัวออกทำไมออกไหนเล่นยังไงโชว์สิคะ Pop It
นี่
ซื้อมาอันละกี่บาทคะ
ยี่บาท
อันละแปดสิบเก้าบาทที่ซีเอ็ด
แปดสิบบาทที่สี่เอ็ด
ที่ร้านหนังสือ ซีเอ็ด
ที่
มีขายอันละแปดสิบเก้าบาท
สี่สี่เอ็ด
น้องซีไปเจอมา
ไปที่เจ้า ที่สี่ไปเจอมา
ซีชอบไหมคะ
ชอบ ถามก่อนเล่นอยู่ถ้าเจอบล็อกบีด
เออ หาของเล่นอยู่แล้วเจอ Pop It ซีเลยเอาเลย
เจ้า เดิน เดิน ได้ ก่อนเล่นอยู่ถ้าเจออยู่ดี คนคนที่คอยเล่นอยู่ถ้าอยู่ดีๆเห็นบ๊อบบี้
อืม
ใช่